สวัสดีค่ะพวกเรานักเรียนแกนนำยุวชนประกันภัย
สวัสดีค่ะ
โรงเรียนป่าพยอมพิทยาคม จังหวัดพัทลุงค่ะ
โรงเรียนป่าพยอมพิทยาคม ได้เข้าร่วมโครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัยมาโดยตลอด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบันค่ะ
ซึ่งพวกเรายังคงสานต่อแนวคิดในการส่งเสริมความรู้ด้านประกันภัย ให้แก่นักเรียนตลอดจนชุมชนของพวกเราอย่างต่อเนื่องค่ะ
ต่อไปนี้ขอนำเสนอกิจกรรมด้านการประกันภัย ตามโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ Influencer The New Gen สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ
ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ
หนึ่ง โรงเรียนจัดกิจกรรมอบรมความรู้ด้านการประกันภัยให้แก่นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน โดยมีวิทยากรจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดพัทลุง และตัวแทนบริษัทประกันภัย สอง โรงเรียนจัดกิจกรรมฐานความรู้ประกันภัย รูปแบบบูตแคมป์ โดยมีนักเรียนแกนนำยุวชนประกันภัยเป็นวิทยากรให้ความรู้จำนวน ห้า ฐาน ได้แก่ หนึ่ง ฐานให้ความรู้เรื่องบทบาท ภารกิจ หน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย และหลักสำคัญของการประกัน ผ่านเกมคาวูด สอง ฐานให้ความรู้เรื่องการประกันภัยรถภาคบังคับตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัย ผ่านเกมบิงโก สาม ฐานให้ความรู้เรื่องความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล ผ่านเกมทายภาพ สี่ ฐานให้ความรู้เรื่องการประกันวินาศภัย ผ่านเกมสุ่มวงล้อ และ ห้า ฐานให้ความรู้จากบริษัทประกันภัยอื่นๆ สาม โรงเรียนมีการสำรวจการทำประกันภัยรถภาคบังคับตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ หลังจากมีการรณรงค์ให้ความรู้เรื่องประโยชน์ของการทำพรบ พบว่านักเรียนครูและบุคลากรในโรงเรียนมีพรบครบทุกคนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สี่ โรงเรียนจัดกิจกรรมและแหล่งเรียนรู้ด้านการประกันภัยที่หลากหลาย ได้แก่ กิจกรรมบูรณาการความรู้ประกันภัยสู่กลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระ จัดกิจกรรมให้ความรู้หน้าเสาธง กิจกรรมเสียงตามสาย มีการจัดแหล่งเรียนรู้ไว้ตามจุดต่างๆของโรงเรียน นอกจากนี้มีการเผยแพร่ความรู้ด้านการประกันภัยผ่านช่องทางออนไลน์และลงสู่ชุมชน ห้า แนวทางในการต่อยอดการยั่งยืนของกิจกรรมส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัยในปีต่อไปของโรงเรียนจะมีการจัดโครงการสัปดาห์ประกันภัยค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นกิจกรรมที่ให้ความรู้ด้านการประกันภัยแก่นักเรียนและชุมชน เพื่อนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของทุกคนค่ะ
ท้ายที่สุดนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน คปภคุ้มครองสิทธิพิชิตทุกภัยอุ่นใจทุกวัน
คปภคุ้มครองสิทธิพิชิตทุกภัยอุ่นใจทุกวัน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ